วันนี้พี่แมทไซนำข้อสอบ O-net ป.6 ปี 2566 มาฝากน้องๆกัน ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่น้องๆเนี่ยมีความสับสนมากที่สุดเลย อ่ะมันดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ยมันทำให้เราสับสนมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลย โจทย์เนี่ยบอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า look at the picture ดูที่รูปภาพสิ รูปภาพก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วในรูปภาพเนี่ยบอกอะไรเราบ้าง Did you know คุณรู้หรือเปล่า Earthworms have five hearts. Earthworms แปลว่าไส้เดือน Five hearts hearts แปลว่าหัวใจค่ะ ไส้เดือนเนี่ยมี 5 หัวใจนั่นเอง แล้วเรามาดูโจทย์กันเลยว่าโจทย์เนี่ยถามว่าอะไร Which sentence is correct? ประโยคไหนถูกต้อง อ่ะแล้วเรามาดู choice ไปทีละข้อเลยนะคะ Five earthworms like hearts. ไส้เดือน 5 ตัวชอบหัวใจ ซึ่งในประโยคเขาบอกว่าไส้เดือนมีหัวใจ 5 ดวงต่างหาก ไม่ได้บอกว่าไส้เดือนชอบหัวใจนะคะอ่ะดังนั้น choice ข้อแรกเราตัดออกไปได้เลย choice ข้อที่ 2 An earthworm has one heart. ข้อนี้เขาบอกว่าไส้เดือนตัวเดียวเนี่ยมีหัวใจแค่ดวงเดียว อ้าวแล้วเรารู้ได้ยังไงล่ะว่าข้อนี้เขาพูดถึงไส้เดือนแค่ตัวเดียว ให้เราสังเกตตรงนี้ค่ะ an ซึ่ง a กับ an เนี่ยใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์เท่านั้น คำนามเอกพจน์หมายความว่าต้องมี 1 อัน 1 เดียวเท่านั้นค่ะ ดังนั้นไส้เดือนในข้อนี้ก็จะเป็นไส้เดือนแค่ตัวเดียวที่มีหัวใจดวงเดียวค่ะ ดังนั้นเรามาดูโจทย์กันอีกทีนะคะ เขาให้ข้อมูลมาว่าไส้เดือนเนี่ย เห็นไหมเราสังเกตหรือเปล่าว่ามันมี s ด้วยนะ แปลว่าไม่ได้มีแค่ไส้เดือนตัวเดียว มันเติม s แปลว่าไส้เดือนต้องมีหลาย ๆ ตัวนั่นเอง ไส้เดือนหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีหัวใจ 5 ดวง แปลว่าไส้เดือนทุก ๆ ตัวจะมีหัวใจอยู่ 5 ดวงใช่ไหมคะ แต่ choice ข้อที่ 2 เนี่ยเขาบอกว่าไส้เดือนตัวเดียวเนี่ยมีหัวใจแค่ดวงเดียวเอง แต่เขาบอกว่ามี 5 ดวงไง อ่ะ แสดงว่าข้อนี้ผิดนั่นเอง ตัดออกไปได้เลย แล้วมาดู choice ข้อที่ 3 กันนะคะ choice ข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่า five earthworms are in the picture มันมีไส้เดือน 5 ตัวเนี่ยอยู่ในรูปภาพ อ่ะ แล้วในรูปภาพเราเห็นกี่ตัวคะ ชัดเจนเลยว่าเราเห็นอยู่แค่ตัวเดียวนั่นเอง ดังนั้นข้อ 3 เนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะคะ ไส้เดือนตัวเดียวที่อยู่ในรูปภาพนั่นเอง ข้อ 3 เนี่ยผิด ตัดออกไปได้เลย มาดู choice ข้อที่ 4 กัน An earthworm has more than one heart. ไส้เดือน 1 ตัวเนี่ยมีหัวใจมากกว่า 1 ดวงใช่ไหม ดูโจทย์กันอีกรอบนะคะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าไส้เดือนเนี่ยมีหัวใจ 5 ดวง ซึ่งการที่มีหัวใจ 5 ดวงมันก็มีมากกว่า 1 ดวงอยู่แล้วใช่ไหม แปลว่า choice ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ไส้เดือนทุกๆตัว จะมีหัวใจมากกว่า 1 ดวง เพราะมันมีอยู่ 5 ดวงนี่ไง ใช่ไหมเห็นไหมว่าถ้าสมมติเราดูโจทย์ออก แปลโจทย์แตกเนี่ย ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ น้องๆส่วนใหญ่ที่จะตอบผิดเนี่ย จะตอบเป็นข้อ 1 กับข้อ 3 ค่ะ เพราะว่าอะไร อาจจะสับสน keyword คำว่า five ค่ะ เห็นไหม มีคำว่า five ในประโยค และมีคำว่า hearts ด้วย สับสนค่ะ ดังนั้นตอนนี้น้องๆก็คงไม่สับสนกันแล้วเนาะ พี่แมทไซนำเฉลยแบบละเอียดมาฝากน้องๆกันเลยเป็นไงกันบ้างคะ ถ้าสมมุติว่าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ วันนี้พี่แมทไซขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ